ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าเวหากว้างไกล ชิ้นส่วนคืออะไรมองเพลินไปคล้ายกับยานบิน UFO มีอยู่จริงไหมใครได้พบนำมาเล่าต่อ เชื่อหรือไม่ก็ตามต้องค้นหาความจริงมาให้เจอ พีระมิดนั้นไงสร้างอย่างไรด้วยเครื่องมือโบราณ หินก้อนตั้งหลายหลายตันคนมายังไงรวมกันมากมาย เลยก้าวข้านให้วุ่นวาย ผู้ที่สร้างสิ่งนี้ใช่มนุษย์ที่มีอยู่บนโลกนี้ ดวงดาวมากมาย บนท้องฟ้าแห่งทางช้างเผือกคงไม่เคยได้ไป เพียงแค่มองผ่านกล้องดูดวงดาว ความเร็วเหนือแสงในโลกนี้ยังทำไม่ได้คงเราต่อไปหวังแค่เพียงให้เขามาเยี่ยมเยือนแอตแลนติสจมไปหายสาบสูญเป็นมหาสมุทร เทคโนโลยีก้าวไกลเชื่อได้ไหมก็ยังไม่พิสูจน์แต่เรื่องจริงที่โลกเรา กำลังถูกคุกคามด้วยฝีมือของมนุษย์ในโลกนี้ จ้องทำลายให้โลกเราร้อนดังไฟ